เรามา เล่นเทลกันนะจ๊ะ เราจะลองเอาเทลมา อันนี้คืออยู่ในโหมดลงแรง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ วันนี้เราจะมาลงแรงกันนะครับ ลงแรง Diamond เพราะว่าเพิ่งรีมาจากแรงคอนนะครับ Diamond สอง สี่ดาว เพิ่งเพิ่งรีมาแบบหมาดๆเลย แล้วก็เล่นไปสี่ตา วันนี้ตาที่ห้า ก็เจอฝั่งตรงข้ามก็จะมีซิป มีแวน แล้วก็มี เอ่อ หยาน แล้วก็มีทาร่าด้วย แล้วฝั่งตรงข้ามเมจเป็นตัวอะไรวะ ไม่ทันดู ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็เห็นเอง เมื่อกี้นี่เมจตัวอะไรนะ ลืมเลย แต่ว่าเราก็ถือว่าได้อยู่นะเนี่ยเกม อ๋อ เมจเป็นมีล่า เกมนี้ก็ฝั่งตรงข้ามเรามีแก๊กด้วยนะ ก็ดึง ถ้าสมมติดึงซิปมาได้ก็ถือว่าดีแบบ ซิป ถ้าไม่มีที่ ไอ้เหี้ยฟิกเกอร์ก่อนกูตายไปไหนเหี้ยอย่าตายนะเว้ย ลาดฮิวเพื่อน โอเค ก็ตี คีไปแล้วตอนนี้นาคอสมานะ นาคอสมา มา มากับเรา หยานน่าจะกลับไปฟาร์มปะ ไม่รู้ดิ ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ หยานอาจจะกลับไปฟาร์ม เดี๋ยวดูในป่านิดนึงก็
ここに残ったのはある約束を果たすため。
ก็มาตีคีปสักนิดนึง โอเคเพื่อนสั่งให้โจมตีอันนั้นนะมังกร เราก็จะไปโจมตี เฮ้ย ดึงโดนสอดเลือดซิปสักหน่อย <laughs> ตายเลยเพื่อนกู ไอ้เชี่ยไม่ไหว โอเคสวยเลย โอเคสวย ได้มาสองตัวแล้ว โอเค เยี่ยม ถือว่าดีนะ ต้นเกมนี่ก็ไปได้ดีอยู่ เลทเกมนี่จะเป็นยังไง ค่อยมาติดตามชมกันตอนต่อไปนะครับ ตอนนี้แหละ ไม่ใช่ตอนต่อไป เฮ้ย หยานว่ะเมื่อกี้นี้ หยาน skin อันนั้นด้วยนะทันจิโร่
我が守る
หยาน skin ทันจิโร่อ่ะ
仙人の境地。
เฮ้ย ไอ้เชี่ยกูหยานมันสไลด์มา มันน่าจะกลับไปแล้ว วาร์ปโชว์ไป วาร์ปโชว์ วาร์ปโชว์ไปหนึ่งที เพิ่งได้ skin มาใหม่ ก็ต้องโชว์หน่อยเนาะ เฮ้ย เวนมาเวน เฮ้ย ไอ้เหี้ย กูตาย ไอ้สัตว์อย่างโง่เลยไอ้เหี้ย เอาไป
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โง่ โง่จัดช็อตนี้ ซิปมันอันนั้นน่ะมันเชื่อมกับแก๊กอะ โอ้โห เอ้ย ไม่น่าไปยืนใกล้ๆเลย แล้วมันช่วยแวนได้อีก ไอ้ซาซิป ไอ้เหี้ย
皆を守る。
กูเกลียดซิป แล้วกูก็เป็นเมนซิปด้วย แล้วกูก็เกลียดซิปด้วยไง
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ตีฮีสักหน่อย
峰の
มันไส้ มันไส้ซิปมากเลย เอ้ย กดผิด โอ้ เกลียดซิป
殻は炎。
โอ้ย อุ๊ย เอ้า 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 เฮ้ย กิ๊กอยู่กับที่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้ย โดนกูด้วยนะนี่ กลับบ้านก่อนละกัน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอเค เรียบร้อย กลับมาละระหว่างนั้นก็ <laughs> มาตีคลิปนี้เลนล่างก่อน เดี๋ยวไปช่วยเลน เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันมีวิลเลจอยู่แล้ว กูมาตีล่างทำไมเนี่ย ไอ้แบบ ไม่เป็นไร ใช่ไหม แต่นะเราก็เป็นไปได้อยู่ ตอนนี้ก็ยิงไกลๆนิดนึง น่าจะมาช่วยกลางอะเมื่อกี้ ลืม โอ้ยค้าง
ここに残ったのは
แต่ทุกคนกดไลค์ด้วยนะดูดิโทรศัพท์โคตรกาก
ある約束を
เออ เฮ้ย จะตีบัฟแดงอันนั้นละ ไปตีบนแบบ ไปตีคลิปบนแป๊บหนึ่งเด้อ คลิปตายหมดก่อนไหมเนี่ย ใช่ไหม อย่างไรก็ได้ตัวหนึ่ง
この地は
โอเค
我が守る。
ได้ตัวหนึ่งแล้วก็เก็บ เก็บ โอเค ไม่มี ไม่มีใครเลย เฮ้ย เกมก็ไม่ได้ถือว่าแย่มาก ก็ยังพอเป็นไปได้อยู่
善人の境地。
เฮ้ย ฟาดฟิกเกอร์ โอ้โห กูแหลกด้วย ไอ้เหี้ย ฟิกเกอร์ไม่ได้ไม่พอยังแหลกอีกเหรอเนี่ยฮะ เอาฟิกเกอร์ได้แล้วนี่หว่า แต่แบบ ไม่ ไม่ไม่ได้เดินต่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตาย โอ้โห อะไรวะน่ะ ยิง ไม่น่าไหวแล้วเนี่ยไอ้แค่แพ้ว่ะตอนเนี้ย เออแพ้โคตรของจริง เอาใหม่
An ally has been defeated.
เราอันนี้สานต่อจากไอคลิปดีแลกไงใช่ป่ะจำได้ป่ะดีแลกที่เราลงเมื่อหลายคลิปเมื่อหลายปีก่อนดิ เออเมื่อตั้งแต่ปีไหนวะ สองพันยี่สิบเอ็ดป่ะประมาณเดือนธันวาเออ อันนี้สานต่อสานต่อ
殻は炎
คลิปต่อไปเป็นเฮลไงเออ สวย ใช่ไหม
Your tower has been destroyed.
อยาก stream แต่ว่า stream ตอนนั้นแล้วไม่หลุดเลยอะ stream คือหลุดนะ แต่อัดคลิปนี่พอได้อยู่ใช่ปะเนี่ยอัดคลิปยังพอได้นะ
万物の声を聞こう。
อัดคลิปไม่ได้ถือว่าแย่นะ ถือว่าพอได้เลยใช้ได้เออ ตอนที่เราอัดเนี้ยคือเป็นวันพฤหัส แล้วก็วันศุกร์อ่ะ จะเป็นไอ้วันศุกร์ที่เท่าไหร่นะ
ここに残って
สัตว์โดน
ある約束を果たす。
ชิบหายโดนหยาดล้วงด้วยเพื่อนมองเห็นไหมเนี่ย เก๊กดูดอยู่ตรงนั้น
An enemy has been defeated.
ชิบหายเออไอ้นั้นเราจะลงคลิปนี้วันศุกร์ที่มันเป็นวันเด็กสำหรับที่แบบว่าเปิดเรียนอะ แต่วันเสาร์เอ้วันวันเด็กจริงๆก็คือวันเสาร์เพราะฉะนั้นแล้วก็ ทุกคนอาจจะ
ถูกส่งออกไปแล้ว
ได้ของขวัญกันใช่ไหมล่ะ อยากรู้จริงๆว่าจะได้ของขวัญอะไรกันคะทุกคน อยากรู้ว่าทุกคนได้ของขวัญอะไร สามารถคอมเมนต์บอกเราได้นะ แต่คลิปนี้เราจะลงวันพรุ่งนี้นะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ตีโหแม่งไม่มีตัดเลือด กว่าจะตีมันตายเมย์ก็ไม่ออกตัดเลือดอะไรเนี่ย เมย์ตัวนี้มันเป็นตัวใหม่นะทุกคนชื่อว่าโบลิ่งใช่ปะ เออแล้วแบบมันแบบโจมตีระยะกว้างไม่ใช่เหรอแบบว่า skill มันระยะกว้างอะทำไมไม่ออกตัดเลือดวะ
この地は我が守る。
สุดยอด โหแต่ว่า กลัวหยามด้วยหยามน่าจะเกิดแล้วนะเนี่ยไอ้ที่ไหนจะซิปแม่งกิ้งอีกอะไรวะ ตานี้ยากจริงๆรอก่อนรอคลิปรอคลิป
峰ののみ
ทุกคนอย่ามาว่าเรานะเพราะว่าเราเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เราเล่นกาก เราก็เลยอาจจะเล่นแบบเบอร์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 หน่อยนิดนึง แต่ว่าก็อยากจะให้ท่านผู้ชมดู เดี๋ยวเราจะไปลองหาเกมอะไรแบบโหลดให้โหลดมาแล้วก็แบบเล่นให้ท่านผู้ชมดูสักหน่อย เผื่อไว้อะไรอย่างเงี้ย
万物の声を聞こう。
แต่เราก็ไม่ค่อยเล่นเก่งทุกเกมอะ แต่ว่าทุกคนก็
化け狐の矢。
เฮ้ย กดผิด ทุกคนก็ดูไปก่อนเนาะไม่เป็นไรใช่ไหม เหมือนมันจะเอามังกรป่ะเนี่ย
殻は炎
โอเคไม่เอา
なりにし者。
เมื่อกี้นี้เห็นตัวอะไรสักตัวนึงเนี่ยอยู่ข้างบนอ๋อพาร่า ไปเร็วเพื่อน ต้องไปช่วยตีนะ อย่าอยู่ตรงนี้ พาร่ากระโดดมา ตีมอันนี้มังกรก่อนละกัน
ป้องกันของเราถูกโจมตี
ตีคีก่อนด้วยโอเค
ある約束を果たす。
เกมนี้ก็
仙人の
เฮ้ย โคตรครั้ง เปิด skill หนึ่งเราไม่ได้ตี เปิดอีเกิลตาเราไม่ได้ตี เฮ้ย ยิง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 เฮ้ยไม่เข้าเมื่อกี้เฮ้ยเฮ้ยนาคอสถ้าเอาถ้าเอาไม่ได้นะเออไม่เป็นไร ได้นาคอสได้ว่ะ โอ้เมื่อกี้นี้น่าจะถอยนิดนึง จะได้แบบไม่ต้องตายไงแต่ว่านึกว่านาคอสจะไม่เข้าต่อแล้วก็เลยยิงยิงยิงไปก่อน กลัวมันไม่ตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆถึงเขาสกอร์แย่แต่ว่าเขาเอาก็ยังออกตัดเลือดให้เรา ออกเมื่อกี้นี้ต่อหน้าต่อตา ไม่เป็นไรเพื่อนใจเย็นๆ อย่าเพิ่งว่ากันในเหตุการณ์นี้ อย่าเพิ่งว่ากันเกิดขึ้น นี่เราได้ Star of นูแหละ เฮ้ยไม่ใช่ Star of นู Morning Star ไอ้เหี้ย Star of นูอะไรเนี่ย Star of นูนะมันเจาะเกาะเวทไม่ใช่เฮ้ยเฮ้ยค้าง <laughs> ดีเลยด้วยอ่ะดูท่าวิ่งสิ ท่าวิ่งของแกร็กกับเชลดูเข้ากัน แบบเหลือจะเชื่อ ไหน ชึบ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 โอเค สวยน่าจะตีมังกรมันน่ะฝั่งตรงข้ามอ่ะตีมังกรแน่เลยน่ะเห็นไหมว่าตีมังกร ไม่เป็นไร เดินเดินเดินไปดิเอาเอาชิบหายไม่เดินละ เดินไปข้างหน้าสิไม่กล้าเดินไปข้างหน้าเท่าไหร่ อย่างเราเนี่ยไม่กล้าเดิน เฮ้ยกูโดนอีกแล้วไอ้สัตว์กูเกลียดหยานตรงนี้แหละไอ้เหี้ย แล้วไม่ได้แบนหยานด้วยไงน่าจะแบนหยาน หรือไม่ก็ซิปเนี่ยแบนไปคือจริงไปแบนมาหลอดด้วยทีมเราอะ ตอนต้นไอ้ลืมแบบโหไม่ได้แคปไว้ด้วยไม่ได้ไม่ได้อัดคลิปไว้ด้วย ลืมให้เห็นว่าแบนมาหลอด สุดยอดเลยทีมเรา แบนมาหลอด
神の力を解放する。
แต่ไม่เป็นไรตอนนี้ยังแค่ rank Diamond อยู่นะ เพราะว่าเพิ่งรีแรงค์มาด้วยแหละ แล้วทุกคนรีไปแรงค์อะไรกันเอ่ยอยากรู้จริงๆ
皆を守る。
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ทุกคนรีไปอยู่แรงค์อะไรกัน สำหรับเราก็คือ Diamond สอง Diamond สองสุหนึ่งดาว เออ Diamond สองหนึ่งดาว มันอยู่ไหนวะเนี่ย ช่วยเปิดป่าหน่อยดิ เปิดฝั่งนู้นอะอยากเห็นอะ มันเปิดฝั่งนู้นเหรอ อยากเห็นฝั่งนู้นมากกว่า แต่ไม่เป็นไรฝั่งนี้ก็ได้
ทาร่า
นี่ไป ฆ่าแม่งเลย เฮ้ยเฮ้ยแมวกัดกัน แมวกัดกันไอ้เหี้ย แมวกัดกันระหว่างที่กูกำลังเล่นแรงตึงๆอยู่ สุดยอด แมวมีการการกัดกันกันเพื่อหยามอยู่เลนล่างด้วย ไม่เป็นไรกูตีบ้อมบนละ เฮ้ย ต้องมีคนกลับ เออ กลับไปหนึ่งคน
ป้องก่อน
หน้าที่ผม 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 หน้าที่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย flicker
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เฮ้ย จะตาย กลับบ้านก่อน โอ้แล้วดูเลนละ เอ้า โดนอะไรเนี่ย โอ้โห รีบกลับบ้านเร็ว เร็ว นาคอสู้ไม่ไหว
殻は炎、ラリニッシュもの。
โอ้แล้ว โอเค รอด ไอ้ตาย สวย เมื่อกี้นี้เลือดน้อยด้วยไง โอ้โห แล้วแบบ อยู่ดีเวนแม่งแบบ สตันโดน เกือบตายเวนแม่งแบบก็แรงอยู่นะ ออกเวทเนี่ย เฮ้ย ไม่มีใครอันนี้ โอ้โห น่าจะเคลียร์คลิปเลนล่างก่อนเดินขึ้นมา ไม่เป็นไร ตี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  ป้อมล่างกู ชิบหายแล้วเนี่ย แตกปะเนี่ย ไม่แตกนะ เฮ้ย แต่ฝั่งตรงข้ามเกิดมันต้องอันนั้นแน่เลย เฮ้ย หรือว่าเราคิดมากไป เราคิดมากไปแหละ ไม่เป็นไรหรอกใช่ปะ ขอตีป้อม ขอตีป้อมก่อน ชนะ ชนะ เกมชนะที่ป้อม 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 เฮ้ย วีล่ามา เออ สวย เฮ้ย เลนล่าง ไอ้เหี้ยคีปเลนล่าง เมื่อกี้นี้ กูไม่เห็นคีปตัวเองเลย แต่ แต่คีปตัวเองมีอยู่นี่ แต่ว่า กลัวไง กลัว โอเค เป็นไปได้ดีชนะว่ะ เกือบแล้ว เกือบแพ้ ไอ้เหี้ย เกือบแพ้ ถือ เอ๊ะ ถือว่าชนะ เอาเรื่องอยู่ เทลเรา assist อย่างเยอะอะ ดูตอนดูสกอร์ตอนจบเกมเอ็กเทลเทลอันนั้นอะสิบสองตัวสิบสามตัว assist แบบโคตรเยอะ มาดูสกอร์ตอนจบเกมกัน ไหน ดูสกอร์ตอนจบเกมดิเร็วๆ โอ้ยที่ดูค้างดิทุกคน <laughs> ดูความค้างสิ ดูสิครับเอ้ยกดไปแล้วนะเนี่ย เอ้าชิบหายค้าง ไอ้ Diamond สองอันนั้นห้าดาวแล้ว โอเค ตอนนี้นาคอก็ได้ เอ็ม วี พี นะ แล้วเราก็ assist แบบ สุดยอด <laughs> อย่างเงี้ย <laughs> นี่ แต่ว่า เกมนี้ก็เป็นไปได้ดีอยู่นะ ถือว่าดีแต่ตอนต้นเกมนี่คือยากอยู่นิดนึง ถ้าแต่ถ้าคนอื่นเล่นอาจจะง่าย แต่เราเล่นเองไม่โคตรยาก โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะทุกคน ติ้ง ไม่ได้ลงคลิปหน้าขอลงหน่อยละกัน